Flying Wheelchair Doraemon Project ให้กับผู้พิการในพื้นที่จังหวัดสกลนคร โดยมีนาวาโทนายแพทย์ขชล ศรียายาง รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลสกลนคร เป็นผู้แทนรับมอบ ณ ห้องประชุมภูริทัตโต ชั้น 9 อาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โรงพยาบาลสกลนคร นาวาโทนายแพทย์ขชล ศรียายาง รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลสกลนคร กล่าวว่า โครงการนี้เริ่มต้นจากความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลสกลนคร กับองค์กร NIHON SHAKAIFUKUSHI KOSAIKAI จากประเทศญี่ปุ่น โดยการประสานงานจากสหไทยมูลนิธิตั้งแต่ปี 2556 ที่เรียกว่ารถเข็นบินได้ เพราะแม้ว่ารถเข็นเหล่านี้จะเดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่นโดยทางเรือ แต่ชื่อนี้สื่อถึงความหมายที่สำคัญ คือรถเข็นเหล่านี้จะช่วยให้ผู้พิการสามารถบินไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพดีขึ้น มีอิสรภาพในการเคลื่อนไหว และบินข้ามข้อจำกัดต่างๆ เพื่อเข้าถึงโอกาสในชีวิตได้มากขึ้น โดยในปี 2568 นี้ รพ.สกลนคร ได้รับรถเข็นเพิ่มอีก 100 คัน รวมกับที่ได้รับมาตั้งแต่ปี 2556 ถึง